Ultra อะไรก็อะไรต่างๆวันนี้รับรองว่าคุณจะมีของแถมเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะ
ของแถมจัดหนักรวมไปถึงราคาสุดพิเศษมากกว่าใครที่อื่นเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราก็มีรวบรวมมาให้หลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ASUS Lenovo HP Acer MSI ด้วยนะคะ มีมาตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาอยากได้ที่แบบโน้ตบุ๊กราคาประหยัด
ค่ะ จ้ะ
20,000 นิดๆก็มีเหมือนกัน
เฮ้ย หรอ
หรือว่าอยากจะได้แบบสเปคแรงๆขอแบบเทพๆไหนๆซื้อและเอาให้แบบคุ้มสุดเลยปกติ
ใช่แล้ว
80,000 กว่าบาทในงานนี้เหลือแค่ 70,000 กว่าบาทเอง
โอ้โหนะคะ ก็ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณอยากจะได้พร้อมคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปเอาไปทำอะไร
ค่ะ
เอาไปทำงาน เอาไปเรียน เอาไปเล่นเกมนะคะ หรือว่าวันนี้เนี่ยอยากจะใช้งานกราฟิกอะไรที่มันจัดหนักจัดเต็มแบบนี้รับรองว่าของเรามีตอบโจทย์กับทุกท่านแน่นอนอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดในเรื่องของโปรโมชั่นกันก่อนเดี๋ยวเราจะเดินกันก่อนนะ
ค่ะ ได้เลย
โอ้วันนี้มีหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวระหว่างที่ลงไปดูเราเริ่มต้นโปรดีกว่าสำหรับโน้ตบุ๊ก Intel Core i5 หรือว่า Core i7
ค่ะ
แบบ U Series นะคะตอนที่ 1 รับไปเลยค่ะ Gaming Mouse จาก Dubbo นี่นะคะตอนที่
ว้าว
2 ค่ะได้เป็นแผ่นรองเมาส์จาก Ace Gamer ไซส์ XL
ค่ะ
ขนาดใหญ่ยาวเลย
ว้าว
นี่นะคะ แล้วก็ step ที่ 3 รับไปเลยกับกระติกน้ำขนาด 1.3 ลิตร ใส่เป็นน้ำเย็นก็ได้ น้ำร้อนก็ได้ น้ำปกติก็ได้
ค่ะ ได้หมด
ได้หมด หรือไม่ใส่ก็ได้
น้ำสี ใส่น้ำเปล่าก็ได้ใส่น้ำสีก็ดี
หูยจริงปะเนี่ยอ๋อเล่นใหญ่
น้ำแดงน้ำส้มนะคะ
ครับครับผม
นอกจากนี้แล้วค่ะท่านไหนที่ซื้อเป็นโน้ตบุ๊ก Intel Core นะคะเป็น H on board ค่ะก็รับไปเลย3ต่อเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นนะคะ
ค่ะ
Gaming Mouse ของนักโบนะคะมีตัวแผ่นรองเมาส์ด้วยแล้วก็ยังได้กระติกน้ำ 1.3 ลิตรเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้โอ้โหลูกค้าซื้อกันเยอะมากๆ วันนี้ก็วันที่ 2 แล้วนะคะ
ค่ะ
รีบเลยเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะวันสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ของแถมจะยังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าก็เยอะด้วย
ใช่นะคะ ค่ะเพราะว่าของแถมของเราก็มีจำนวนจำกัดเนาะ
ใช่แล้ว
นอกจากนี้มีโปรโมชั่นอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย
โปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่วันนี้มาแล้ว อยากจะดูเป็น Intel Evo Edition บ้างนี่นะคะใช้เป็น
ค่ะ
Intel Core Ultra
จ้ะ
5 7 หรือว่า 9 ก็รับไปเลยค่ะกับของแถม
ค่ะ
3 step แต่ว่า step ที่ 1 กับ 2 เหมือนกัน Gaming Mouse แล้วก็เป็น Mouse Pad step ที่ 3 จะได้เป็น Power Bank MagSafe ไปเลย
โอ้ power bank MagSafe ไปเลยอันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดให้ด้วย
ใช่แล้ว
นะคะไปต่อกันถ้าวันนี้ซื้อเป็น
ค่ะ
Intel Core Gaming Laptop ล่ะนะคะแล้วคุณเลือกใช้เป็นการ์ดจอของ NVIDIA GeForce RTX รุ่นที่เรากำหนดนะคะคืออยากรู้ว่ามีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวติดต่อกับน้องๆทีมขายได้เหมือนเดิมเลยค่ะเรามีของแถมให้แบบจัดเต็ม3ต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Gaming Mouse นะคะแผ่นรองเมาส์แล้วก็กระติกน้ำด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับ Desktop หรือว่า All in One Intel Core ค่ะ i5 ขึ้นไปทั้ง U Series และก็ H Series เลย รับฟรีกับแผ่นรองเมาส์จาก Ace Gamer Size XL ไปเลยจ้า
ว้าวและนอกจากนี้แล้วนะคะซื้อแล้วของแถมเยอะแล้วราคาพิเศษแล้วยังไม่พอวันนี้เรามีสิทธิ์แลกซื้อด้วยกับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษถ้าวันนี้นะคะคุณลูกค้าเลือกซื้อเป็นตัวโน้ตบุ๊กเดสก์ท็อปหรือว่า All in One นะคะก็สา มารถที่จะแลกซื้อของอีกเยอะมากๆ gadget item ของเราก็คือแบบจัดเต็มมากเลยนะ ราคาพิเศษกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอยเกมนะคะ มี
ปรินเตอร์
ปรินเตอร์ มีSanDisk ค่ะ ที่เป็นตัว SD card นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว SSD ด้วย SSD ด้วยนะคะ แล้วก็ใบเสร็จเนี่ยสามารถใช้ได้แค่1สิทธิ์ต่อ 1 ท่านเท่านั้นด้วยน้องท่านใดที่ซื้อแล้วนะคะ ราคาพิเศษลดแล้วแถมแล้วก็ยังจะมีสิทธิ์แลกซื้อในราคาพิเศษอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะภายในงานนี้มีมาเยอะจริงๆ อย่างเช่นข้างหน้า นี่ HP ข้างหน้าเราเลย
จ้ะ
19,990 บาท
เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันดีกว่านะคะ
โอ้โหเป็น all in one ที่แบบสีดูแล้วแบบมินิมอล หน้าจอไซส์ขนาดใหญ่เลยนะคะถ้าทำงานกราฟิกก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้เล่นเกมก็ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะ
ใช้งานเบื้องต้นได้เลยชิวๆค่ะราคาดีด้วย
คือนอกจากนี้นอกจาก HP เราจะมีเป็น All in One แล้วด้านนี้ค่ะ เราก็ยังมีเป็นตัวโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปมาให้คุณได้เลือกกันอีกเยอะมากๆ
ค่ะ
วันนี้ HP บอกเลยลดแลกแจกแถมแบบ Unlimit เหมือนชื่องานเลย COMMART UNLIMIT เพราะว่าวันนี้เขาให้ส่วนลดสูงสุดถึง 16,000 บาท นอกจากนี้ยังแลกรับของแถมมากมายนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว HP Gen Next AI PC นะคะ เป็นตัว Ultra Flip แล้วก็จะมี HP Smart Tank นะ เป็นตัวเครื่องปริ้นที่เป็นปริ้นแบบหมึกนะ
ค่ะ
สีสวยคมชัดรวมไปถึงมีแก้วน้องแก้วน้ำให้จอยมีเมาส์มีหูฟังอันนี้ก็คือเป็นของแถมแล้วก็แลกซื้อได้กับทาง HP
คือเรียกว่าของแถมเนี่ย เหมือนเราจัดสตรีมมิ่งที่บ้านได้เอง
ใช่ค่ะ
ครบเซตหมดแล้วค่ะ แต่เก้าอี้อย่างเดียว ที่ให้คุณไปซื้อแค่นี้เลยที่เหลือคือครบเซตมากจริงๆค่ะ
โอ้ ที่เหลือให้หมดแต่วันนี้ใครอยากได้เก้าอี้
ส่วน Acer นี่ยังไงคะ ต้องทำยังไง
วันนี้ Acer มีค่ะ
อุ้ย นี
เมื่อสักครู่บอกเอ๊ะเราต้องซื้อเก้าอี้เองไหมวันนี้นะคะเรามีเป็นของแถมพิเศษสำหรับรุ่นที่ร่วมรายการเท่านั้นเนาะก็
่ ค่ะ ค่ะ
Acer ค่ะปลด limit โปรโมชั่นค่ะ เรียกว่าเอาของสมนาคุณมาแจกกันเยอะมากๆเฉพาะในงาน มีอะไรบ้าง